สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายโอ So Good มื้อนี้มีแนวพาพี่น้องมากินเล่นครับ บ่แม่นกินกับข้าวเลย แนวกินเล่น มา ลองเบิ่ง นี่ รู้บ่ครับว่ามันหยัง ยำแหนมข้าวทอดครับ ยำแห้งๆ โอ้ คือผมเคยกินตอนน้อยๆ อยู่บ้านมันแห้งๆ แบบนี้ไหม มัน เบิ่ง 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 เห็นไหม แห้งๆ แซ่บ มีผักมานำนะ ลองเบิ่ง นี่ใส่พริกนำ มีพริกทอด โอ้ย พริกทอดนี่ของมัก ซัดโลด อย่างแซ่บ กินแถมข้าวไปเลยครับมื้อนี้ ผักอีเลิศ อ่ะ โอ้ พริกทอด ก็สิบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ นะครับ แซ่บเหมือนกัน ถือว่าเด็ดเลยนะครับ บางร้านเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอันนี้ น้ำมันสิหลาย บ่ค่อยมัก ผมบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าเฮ็ดแห้งๆ แบบนี้ ร้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดแห้งๆ มันสิแซ่บ ผมมักแนวนี้ ของแซ่บขึ้นอยู่กับคนมัก มา ผักผมอยู่ข้างล่างพุ่นล่ะ โหระพาก็เอามา ผักเพิ่นแถมฟรีให้พร้อมนะครับ หยิบเอาเลยผักอ่ะ แล้วแต่สิเอา ดีครับ มา คักเนาะ แซ่บๆนำกัน พริกดู พริกทอด จั่งใดก็ไปจัดเบิ่งนะครับ แนวกินเล่น เดี๋ยวบอกให้อิ่มพุ้นละ แทนข้าวได้เลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีหยังมาพาพี่น้องกิน มาเบิ่งกันต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ